สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาถ่าย vlog นะครับผม ก็สัปดาห์นี้ส่วนใหญ่เพราะว่าผมก็ได้กลับบ้านนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรครับ ถ่ายแค่ตอนแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเที่ยวในจังหวัดเลยนะครับนะครับ เป็น vlog ส่งอาจารย์ใน week นี้นะครับผม จัดไป
อ่อนถุง
อืมวางไว้อย่างนี้ด้วย
แม่งไม่เท่เหมือนแนวนอนวะดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับอ้วนสมบูรณ์เอ้ยยัง
รถชน รถชน
วันนี้ก็จะไปเที่ยวในจังหวัดเลยกันนะครับ วันนี้อยู่กับโลตัสนะครับ
ครับ
แล้วก็โดมอนนะครับ
ไม่คนขับรถ
อยู่กับขี้แรกนะครับสองตัวนะครับ อยู่กับลูกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับโดมอน
เราจะไปบางแสนครับ
จัดไปครับ
จริงๆผมหลอก
ทะเลทะเลทะเลเว้ยทะเล
จริงๆกูหลอกว่าจะไปนี่จริงๆกูจะพาไปบางแสนขับไกลเลยมึงเตรียมเสื้อมาไหมเนี่ยโลตัส
ทะเลเลยหรือเปล่า อืม
เรียบร้อยเตรียมมาพร้อมครับ
กี่รู้ไหมเนี่ยว่าไปสามคืนเนี่ย
ใช่ก็เนี่ยเตรียมกระเป๋าเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
เตรียมแต่เหล้ามานะครับ ไม่ค่อยเตรียมหรอกกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าเสื้อผ้า
ทีเด็ดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวไปที่นู่นก่อนแล้วค่อยค่อยมันจะมีทีเด็ด
เดี๋ยวรอดูนะครับ ไว้เจอกันนะครับเมืองเลยจุ๊มมั่วดีเราดี นักดนตรีในหัวใจ
โซโล่แบบบิวบองนะ
แม่งคาราบาวหรือเปล่า
โซโล่แบบบิวบองครับมั่ว
แม่งหลอดรอกีตาร์กูไม้เหมือนไม้ลงไม้แถวบ้านเนาะจะเลยชิบหาย
เหมือนเศษที่เขาทำโต๊ะเหลือแล้วขอซื้อมาต่อ
โอ้
เสียที่ทำโต๊ะเหลือเลยเหรอวะอ้ายโอ้
โคตรแรง ไม้เกรดบี
มึงดูดิมึงมึงดูดิเขาเหมือนเนี่ยอ๋อดูสี
โอ้ยไอ้นั่นหรือเปล่าไม้
เอ้ย กีตาร์ไม้ไผ่กูกีตาร์ไม้ไผ่กูนะครับแล้วก็ผ่านโรงเรียนในวัยเด็กนะครับโรงเรียนเมืองเลย
โรงเรียนเด็กกระโปรงเขาเรียนกันหรือเปล่า
ใช่ครับสมัยวัยรุ่นเขาเรียนกันสมัยวัยรุ่นที่อะไรเรียนโรงเรียนประถมไปเรื่อยนะครับ
ถือว่าถ้าเรียนนี่ก็ต่อเลยผิดได้เลยอ่ะแม่งใกล้กันอ่ะ
คือนักเรียนมันหลายครับ
แม่พอเรียนจบเลยพี่ต่อมก็เข้าอีกที่หนึ่งเลยอะ
อืม
เรือนจำ
โอ้ยเออเข้ากันเลย
เอานี่เดี๋ยวเรียน
ไอ้เมื่อมึงดูทางเหรอ
รู้
ยูโดไม่ต้องดูแมปอ่ะ
ก็เฮียละ
ก็มันหน้ากูใหญ่คนเดียว
มันมีเพพ่อบ้านเพไผ่งามเดี๋ยว
จำได้จำได้จำได้ เอาไม่เอาแพรไหน
พี่มึงไปแพอะไรวะตอนนั้น
ครับห้วยกระทิงนะครับก็เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเลยเอ้ย
เสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรอ่ะ
เล็บแหล่เล็บแหล่
รับแหล่เลยครับนี่นะครับเราก็มาถึงตรงแยกนะครับกำลังจะถึงแล้ว
ทำไมเสียงเป็นเนี่ย
ใช่เหรอ
ก็เป็นอีกหนึ่งในที่ท่องเที่ยวจังหวัดเลยนะครับที่
อืมส่งงานครู
ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบห้ากิโลนะครับเดินทางประมาณสิบห้านาทีก็จะมาถึงนะครับ
ถ่ายไปเรื่อยเลยเดี๋ยวทำแลบจัดเร็วๆ
ห้วยกระทิง ก็จะเป็น
จอดเอาเดี๋ยวอุ้ยบดได้แล้วไม่งเอ้ยเดี๋ยวค่อยตอนกลับก็ได้ตอนกลับ
ไว้ต้องกลับนะครับเราจะมา
จอดจอดแล้วถ่ายนะทำทรง
พาจอด ชมวิวนะครับเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งครับของห้วยกระทิง
ตอนกลับค่อยแวะจอดเนาะซ้ายพอดีอะ
ใครเห็นหุ่นเดียวไหนเนี่ยแน่นอนวะ
เฮ้ยเพื่อนสรุปเอาแพไหน
เดี๋ยวค่อยๆดูเอา
ก่อนสั่งข้าวก่อน
ก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับทะเลในเมืองเลยนะครับ ไปครับ let's go ผมก็มือสั่นๆหน่อยนะครับ ผมหนักของ
ปิ้ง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 
เอาไปเร็วๆไผ่ช้า
ช้าเลย
วางของได้ล่ะ
ไม่สวยเลย
สวยงามนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เราก็มาอยู่กับโดมอนว้ายลิ้นรัวเชียว
มาดูมาดู
นะครับ เราก็จะมาสั่งอาหารกันก่อนนะครับ
ได้ไก่ทอดสมุนไพรละ
มีน้องหมาด้วย
ข้าวเหนียวสาม
บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับสำหรับบ้าน
ข้าวเหนียวเนาะ
เออ
ไผ่ข้าวเหนียวนะ
นี่ ตรงนี้ก็จะเห็นป้ายห้วยกระทิงตรงนู้นด้วยนะ
อยากกินตำไทยหรือตำลาว
เอาตำตำอะไรก็กินเพื่อนกินได้หมดอะ
ก็เอาเลย
นี่ครับ
ลาวปลาร้า
ร่อนนะครับแบบ
เฮ้ยหาไม่มี
เอาแนวหิวข้าวนะครับ มา หมามือนะครับ
ย้ายย้ายม้วน
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่หมาเมิน
ม้วนย้ายแผลไป
ไม่ใช่แค่หมาเมิน
กูโดนเจ้าของ
ก็มาเข้า
เอ้าเราตัดเข้าห้องน้ำผู้หญิงทำไม
เอ้า เพื่อนผมเข้าห้องน้ำผู้หญิงนะครับ เอาดี
ไม่เข้าห้องนี้อ่ะ
ก็มาเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะว่า เราก็จะเข้ายากนะครับไอ้โรตัสเข้าห้องน้ำผู้หญิงนะครับ
ไม่มันมันสุปสหะไอ้สัส
สุปะสะ เฮ้ยมอนตัวนี้เท่ว่ะ
มึงสั่งไก่ไปเขาจะมาฆ่าไก่ตรงตรงเนี้ยไอ้ไก่
ไหนครับ ว้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งครับ อุ้ย ไก่ที่พวกมึงกินอ่ะ คือมาจากเนี่ย <laughs> กูพูดตรงๆนะ เยี่ยมมันมาจากตรงนี้อ่ะมันมาจากตรงเนี้ย
ตาย
นะครับ กะมากินอาหารธรรมชาตินะ กุ้ง แม่นงแม่น้ำแต่ไม่มีเอ้ย
เฮ้ยเราตอนมึงกลัวอะไรวะ
ไม่มันไก่ตรงขันได้สัส
ไก่ที่มึงสั่งไปอ่ะเยี่ยแป๊บ
เนี่ย ไก่มัน น่าจะตรงนี้เหรอโลตัส
ไหนไม่ใช่อย่างนี้แต่ไก่ย่าง
นะครับ กูนึกว่าได้กินกุ้งแม่น้ำแม่น้ำเนาะ อาหารธรรมชาติ
ไม่เป็นไรก็ค่อยสั่งเอา
ได้ทำไรอ่ะ
สิบนิ้วพนม
เอ้ยท
หยอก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 
นะครับ เครื่องก็ร้อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเขาก็กำลังจะปล่อยเราสู่ธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนแพแล้วนะครับ
ไปหากระทิงครับเราจะไปล่ากระทิงครับ
ใช่ครับ วันนี้เรา อึบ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  ว้าว
เฮ้ยเด็กเด็กน้อย เด็กน้อยเล่นหนาว
จวดจวดจวด
หล่อไปหรือเปล่า อุ้ยคอบันไดเราออกแล้ว
อ้วกอ่ะ เขาบอกว่าเวลาเอาเอาแพไปจอดห้ามจอดใกล้ๆกับแบบพวกงูเว้ย พื้นดินอะไรเงี้ย
อืม
นี่ใช่ไหม
พี่เขาก็กำลังเอาเรือมารับเรานะครับ
จริงๆเขาไม่ได้ใช้เรือเขาใช้อควาแมนใต้ใต้แพเราเว้ยเพื่อน
จาก ชายฝั่ง จริงครับ
กูอยากกินอันเนี้ยแม่งจวดเว้ย
ไอ้เช่นนี้ก็อ้วนกินอย่างเดียวเลยอะ
แม่งแดกมีแต่แดก
แดกทุกอย่าง
แต่แม่งอย่างสวยอะทรงเหมือนจะอร่อย
มีแต่แดกอ่ะ
แล้วความจริงอะ
ไอ้โลตัสอ่ะ
อุ๊ยนอนเย็นไข่เย็นฉ่ำอะ <laughs> ถูไข่โชว์กูได้ไอ้เหี้ย ครับพี่เขากำลังมารับเราแล้วครับ แพนู้นก็ จวด
เปิดเย็นสต็อกวะเนี่ย
คีโต้
ชิโต้ ติ๊กตอก
ใส่บูซี่อ่ะ
บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ อันนั้นอันนั้นคือแพอะไรวะเพื่อน
ไหน ไหน
feel แบบไอ้นั่นไง feel แบบ ธรรมชาติเหรอไม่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 
ดูสเต็ปเอวครับเอวพิวเอวพิว
ตอนนี้กัปตันเรือครับสั่งพุ่งออกไปแล้ว
ว่ามันติดอะไรติดห่ำอะไรเนี่ย
ต้องทำดีๆ แต่แพเล็กเนี่ยไผ่มันน้อยเว้ย
ชิวครับ
ไปปะนั่งนั่งม่อนมา
ร้อนไหมไผ่
ได้เรื่อง
ม่อนมาเออได้อยู่ม่อนได้อยู่เย็น
ชิวนะครับ การตรงน้ำ
เนี่ยมัน
มันคัน
มาตรงเนี้ย
โอ้มันจะคันอะไรนักหนาวะ
คันอู้ไม่ร้อน
อุ้ยมันดู
มันดูดมันดูด
อะไรอ่ะ
มันไอ้แบบมันมัน
มึงเอาลงลึกๆด้วย
ตรงไปไง
โอ้ย ชิวๆ
โอ้สบายว่ะเฮียม่อน ด้วย
ต้องกูเปียกน้ำมด นั่งแพชิวๆ
ดีแม่งมีลมเนาะ
ใช่มันมีลมเพราะเราเดินเรือป่ะวะ
บ่อล้ามันมีลมอยู่แล้ว
แล้วสั่งอีกแล้วอาหารยังไม่ทันมานะครับไอ้พวกอ้วนๆสองตัวนี่มันกินอีกแล้ว
ทอดดีกว่าเป็นแผ่น
เออ
ใช่ครับกุ้งทอดแผ่น
นี่ก็เป็น
ครับสอง
อาหารธรรมชาติครับ
อย่างละสองกุ้งทอดกุ้งเต้น
กุ้งเต้น ไม่รู้ว่าจับจากแม่น้ำแถวนี้หรือเปล่า
ไป
กุ้งเต้นนี่จับจากแม่น้ำแถวนี้ไหม
ใช่แถวนี้แหละแถวเนี้ยแถวเนี้ย
อันนี้ม่อนเต้นนะครับเออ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 
ไปลงน้ำ
เอาเปลี่ยนเสื้อเร็วเด็กๆเร็วพ่อพามาเที่ยวแล้วหนู
โอ้ จริงมันติดตลกอะไรตัวเอง
ที่จริงอะถ้าเต็มครบสูตรต้องเอาไพ่มาก่อน
เฮ้ย ไอ้แค่นี้ขาประจำไพ่หรือเปล่า
เฮ้ยมึงเอาเพลงมาเปิด
โลตัสเล่นไพ่เป็นเหรอวะ
ไม่เป็นเล่นยังไงอะ เฮ้ยมามาเดี๋ยวน้ำแข็งละลายเพื่อน
โหเต็มบบเฮียเต็มบบ
จวดจวดจวดก่อนเลยมามามา
เต็มบบครับ
เอาเอากระเป๋าไว้ข้าง
น้ำแข็งใสเฮีย
ๆไหนเอาดิเอาดิ
เอาดี
สั่งเลยร้อน
ไม่เอาไม่เอา
อยู่ไหนน้ำแข็งใส
นะครับก็เป็นระบบสมานแพนะครับเพื่อเชื่อมในการขายของนะครับ
นี่ไง กูจะเอาเดี๋ยวผมจะมาขายบ้าง
ของวิถีชาวเล ความจริงผมก็เป็นคนป่าคนน้ำมาก่อนนะครับเดี๋ยว
ขึ้นลูก
ขึ้นรูป
โจ น้ำ <laughs> แข็งใสหนึ่ง ม่อนสั่งดิน้ำแข็งใสหนึ่ง
โหทำไมเขามีลำโพงโจ๊ะโจ๊ะกันอะ
หวานครับ
อ้วนเด็กสมบูรณ์นะครับตามชื่อช่องเอ๊ะเดียไม่พักเลยไอ้เหี้ยมากันสามคน
แดกนึกว่ามาห้าหกคน
กูไม่กูไม่เชื่อว่ามันอร่อย
ไอ
เอายับเกิน
ไม่มันต้องคนก่อนยังไม่คนเอ้า เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูแม่งด่ากูออกกล้องนะกูถือกล้องอยู่นะ
เฮ้ยอย่าตัดออกด้วย
เฮ้ย ต้องตัดอันนี้ออกเนี่ยต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ย
ติดเหลือง
นี่ถ้วยน้อย
ไอ้กินกินกุ้งเต้นโชว์กูดี
เดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้นะน้องๆ
นี่นะมา
อันนี้ถ้วยใส่อะไร
กูโชว์ก่อนมา
นะครับแล้วก็มีลูกกระจอกกระโปงนะครับตักถ้วยตักน้ำตักข้าวให้เรา
อืม
กูต้นไผ่ไม่เอาแต่ผักไป
อืม สดไหม
สด
ลงไปจับมาเองนะครับเมื่อกี้ตอนแรกไม่มีในเมนู
ต้นไผ่จับมา
มาตอดหำกูมาหรอก
อืม หวานเจี๊ยบ
ว้าว
น้ำเปล่าหรือเปล่า
น้ำเปล่านะครับ วิมึงโยนมันลงน้ำไม่แย่ปล่อยไถ่ชีวิตวัวควาย
อุ้ย นี่ครับเป็นการเพาะพันธุ์กุ้งนะครับ ของแพเราแพเบอร์สิบสี่นะครับ
โดนดราม่าอีกซะ
แม่งปลาลงไปเนาะปลากินต่อ
ปลาต่อทำ โอ้ยเมื่อไหร่โดมอนจะสวยกุ้งเต้นเนี่ยกูรอถ่าย ไปทิ้งจ้า ไหนมอนครับรีวิววิธีการช่วยคนตกน้ำนะครับ อะไรเนี่ยถีบมันไปเลย
คนตกน้ำจมน้ำวิธีการช่วยเหลือ ถีบมันลงไปคนล้มต้องซ้ำ หยอกครับหยอกหยอกต้องมีช่วยแบบวิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือ อ่า
ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็โชว์ทิม
ใช่ แต่เอาจริงๆก็คือที่นี่เนี่ยเวลาคนมาเล่นน้ำก็คือใส่เสื้อชูชีพเป็นทุกคนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเน้นการปลอดภัยนะครับ ทุกคนจริงๆครับทุกคนไม่เชื่อแผนกล้องไปดูได้ครับว่าทุกคน
แฟนก็ไปดู
ทุกคนจริงๆอันนี้ผมบอกจริงๆว่าทุกคนที่มาเล่นนี่จะใส่เสื้อชูชีพ
อะไรเนี่ย มันคืออะไร
โอ้แม่อันนี้มันคือบางส่วนบางส่วนที่แบบมองไม่เห็น
มันคืออะไร ที่เล่นนะครับก็จะอยู่ใกล้แพนะครับเพื่อความปลอดภัย <laughs> อีหยังวะ เป็นส่วนน้อยนะครับเป็นส่วนน้อย
ก็คือคนส่วนใหญ่ก็คือคนนั้นก็คือคนที่แบบเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ใส่เสื้อชูชีพทุกคน
เป็นนักกีฬาทีมชาติประมาณนั้นนะครับทุกคน
ใช่เป็นนักกีฬา
คือแบบเขาอาจจะแบบ
นะครับเขามาซ้อมนะครับ
เก่งเอาเอาตรงก็คือด้วยความที่แบบว่า เราอยู่จังหวัดเลยไงคือแบบมันก็คือแบบเราใช้ชีวิตแบบไม่ได้ในเมืองเนาะ
อืม
แล้วมันก็ต้องแบบชีวิตกับธรรมชาติคือเขาอาจจะว่ายน้ำงมปลามาตั้งแต่เด็ก
คือมึงว่าบ้านเราบ้านนอก
ไม่ใช่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตกับธรรมชาติครับ เขาอาจจะงมปลามางมปลามาตั้งแต่เด็กก็คือมีความเซียนในการว่ายน้ำ แต่ถ้าเป็นตะคริวขึ้นมาก็ไม่รู้ด้วยนะครับอันนั้นก็ส่วนน้อย
และที่นี่ก็จะไม่มีการโดดนะไม่มีการโดดน้ำแรงๆนะมีการ
ไม่ไม่โดด
คลิปนี้ก็จะไม่มีการโดดหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเราจะมากินอาหาร
ลงธรรมดา เขาห้ามโดดครับมันอันตราย
เอาตรง
อย่างเดียว
มันอันตราย
ก็คือจังหวัดเลยเป็นการเล่นน้ำแบบผู้ดีผู้ดีชนเขาเล่นกันครับ
ค่อยๆจุ่มลง
เขาแบบค่อยๆจุ่มค่อยๆโดดนะ ค่อยๆค่อยๆจุ่มขาลงไปแล้วก็ว่ายดีๆครับ
เราไม่โดด เราไม่โดดนะวันนี้ เราไม่โดดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วย
ที่นี่แบบเอาตรงๆก็คือห้วยกระทิงเนี่ยบ้านเราก็คือแบบ คนคนมาเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมี
เฮ้ยไผ่ทางนี้ก็ทางนี้ไปถ่ายอะไรตรงนั้นล่ะ
จะมีมารยาท ก็คือแบบจะไม่ค่อยเปิดเพลงเสียงดัง อันจริงๆก็
นะครับ แต่วันนี้เราไม่โดดนะครับ เรากินอย่างเดียวเราไม่โดดเราไม่โดดน้ำนะครับ
ใช่เราจะไม่โดดน้ำนะ ยังไงก็จะไม่โดดเว้ยให้ตายยังไงก็ไม่โดด
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ก็จะ เน้นความปลอดภัยเป็นพิเศษนะครับ ว่านอนสอนง่ายกัน ก็คือใส่เสื้อชูชีพตลอดนะครับ
ใช่ครับ ว้าว
อันนี้ก็เป็น ภูเขานะครับฟูจิเมืองเลยนะครับ
ไม่ไม่ใช่ครับเขาเหลียงซาน
ใคร
นั่นเป็นเขาเหลียงซานนะครับ
นะครับ อืมตั้งโดดๆเด่ๆเลย โดยแพของเรานะครับ ก็จะมีระบบอ่า add friend นะครับ
ฮะ
ได้ ได้แรงบันดาลใจ inspire มาจากพวก
เรือไททานิกครับ
Tinder อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นแต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นระบบบัตรนะครับ ของเราเป็นระบบธรรมชาตินะครับ ลมพัดแล้วแบบว่าซัดไปหาเลย
อันไหนที่มีแบบผู้สาวน่ารักน่ารัก
นะครับ ลมมันก็จะพัดพาเรือเราไปแปะนะครับ ภาพ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลับนะครับ
ครับหลังจากที่เราเล่นน้ำเอ้ยที่หลังจากที่เรามากินข้าวกินอะไรกันเรียบร้อยครับเสพบรรยากาศกันพอสมควรนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วผมจะเป็นในช่วงเย็นเนาะ ก็คลิปนี้คำหยาบเยอะมากเลยนะครับก็ไม่ได้ตัดออกด้วย ก็ขออภัยด้วยนะครับผมแบบ อยากให้ดูบรรยากาศอะไรอย่างนี้ไปนะครับ ขอโทษกับคำหยาบด้วยนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ได้ถ่ายแค่ช่วงนั้นแหละครับผมก็ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะครับเมืองเลยก็อันนี้วันต่อมาฝนตกหนัก ส่วน อี พี หน้าเราจะได้ไปอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม